Hello po mga kababayan. Halo teman-teman.
สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ กับดิฉัน ผู้ประกาศภาคภาษาไทย กันกนิษฐ์ ผู้ที่ลาออกหรือถูกจ้างออกช่วงโควิด สามารถรับเงินชดเชยการว่างงานได้ วิดีโอประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนแนะสิ่งที่ต้องรู้กับนักเรียน เมืองไทเปผ่อนคลายมาตรการรับประทานอาหารในร้าน หากมาด้วยกันไม่ต้องมีแผงกั้น เริ่มเปิดรับสมัครการแบ่งปันเรื่องราวการย้ายมาไต้หวันตั้งแต่วันนี้ ผู้ที่ลาออกหรือถูกจ้างออกช่วงโควิด สามารถรับเงินชดเชยการว่างงานได้ ตอนที่ไต้หวันมีการระบาดของโควิด หลายอาชีพได้รับผลกระทบจนต้องปิดกิจการ การถูกจ้างออกและลาออกของแรงงานส่งผลต่อการเงินในครอบครัว เพียงแค่มีประกันการทำงานก็สามารถสมัครรับเงินชดเชยกรณีว่างงานได้ รัฐบาลกับประชาชนร่วมมือกันฟันฝ่าเพื่อผ่านอุปสรรคของโรคระบาด วิดีโอประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนแนะสิ่งที่ต้องรู้กับนักเรียน ไต้หวันเริ่มการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคให้นักเรียนเพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด ศูนย์บัญชาการออกวิดีโอประชาสัมพันธ์ สิ่งที่ต้องรู้ในการฉีดวัคซีน 5 ภาษา เพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับเหล่าผู้ปกครองผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ป้องกันโรคระบาดให้เด็กๆ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของทุกคน เมืองไทเปผ่อนคลายมาตรการรับประทานอาหารในร้าน หากมาด้วยกันไม่ต้องมีแผงกั้น โรคโควิดที่แพร่ระบาดน้อยลงทำให้เมืองไทเปผ่อนคลายมาตรการการรับประทานอาหารในร้านอาหาร ผู้ว่าราชการเมืองไทเปชี้ว่าโต๊ะเดียวกันหากรู้จักกันไม่จำเป็นต้องใช้แผงกั้น ผู้ว่ายังเตือนว่าเชื้อกลายพันธุ์เดลต้านั้นสามารถเข้าไต้หวันได้ทุกเมื่อ การเข้ามาของผู้คนในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว จะทำให้ยิ่งต้องมีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดี เริ่มเปิดรับสมัครการแบ่งปันเรื่องราวการย้ายมาไต้หวันตั้งแต่วันนี้ เพื่อสนับสนุนความสร้างสรรค์ด้านศิลปะของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและช่องโทรทัศน์ ร่วมกันจัดโครงการพวกเราบ้านเดียวกัน โดยเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 29 ตุลาคม เชิญชวนเพื่อนๆผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ร่วมกันแบ่งปันเรื่องราวของการมาไต้หวันของท่าน